ยุบทีม ลีดเดอร์ ลีดรัก ลีดหัวใจ EP 3 น้องดาววีคิดสมาย
ครูดีใจมากๆเลยนะวัน ที่เธอเลือกที่จะกลับมาช่วยโรงเรียนของเรา
ไม่เป็นไรค่ะคุณครู หนูซะอีกที่ต้องขอโทษคุณครูที่ทิ้งเพื่อนๆกับโรงเรียนไป
แล้วนี่เธอจะลงแข่งด้วยไหมวัน
ไม่ดีกว่าค่ะคุณครู หนูขออยู่เป็นพี่เลี้ยงดีกว่า เพราะว่าเพื่อนๆเก่งกันอยู่แล้ว
ได้ แค่มีเธออยู่ข้างๆ โรงเรียนเราก็ชนะใสๆอยู่แล้ว
ลีดพร้อม พร้อม ลีดพร้อม
พร้อม
3 4
เย้ยฟ้าพร้อม
พร้อม
เลยฟ้า ท้าดิน ได้ยิน ถึงสวรรค์ ปิดนรก เปิดสวรรค์ เทวดา ลงมาเชียร์เย้ยฟ้าท้าดินได้ยินถึงสวรรค์ปิดนรกเปิดสวรรค์เทวดาลงมาเชียร์ สู้ซ่าสู้ซ่าสู้สู้ซ่าซ่าปาตังกาปาตังกี้สู้สู้ซี่ซี่ปาตังกี้ปาตังกาสีเหลืองสู้ซ่านักกีฬาเซ็กซี่สีเหลืองดีดีเซ็กซี่สู้ซ่า แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลมะละกอมะละกอมะละกอ กล้วยกล้วยกล้วยส้มส้มส้มแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม เก่งกระเด้งสีเหลืองสีเก่ง ใครมาเบ่งกระเด้งออกไปเก่งกระเด้งกระเด้งกระเด้งสีเหลืองสีเก่งเก่งเก่งใครมาเบ่งเบ่งเบ่งกระเด้งออกไป บัดเดียวดูเพลินอะไรไม่เกินเมียงูบัดเดียวดูเพลินอะไรไม่เกินเมียงูลูบได้คำได้ลูบได้คำได้แต่อย่าเอามาแย่รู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  ฮิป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 โป โอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอายมันเดินอุ้ยอายลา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 
ต้องอย่างนี้สิฟ้า เราภูมิใจในตัวเธอจริงๆ
เป็นเพราะเธอนั่นแหละที่เป็นขวัญกำลังใจให้พวกเรา
ใช่ไหมพวกเรา ใช่
ใช่
เอาละเอาละพวกเราพักเหนื่อยกินน้ำก่อนเร็ว เดี๋ยวรถจะมารับไปแข่งแล้ว
เอาพวกเราไปกินน้ำกันก่อนเร็ว เอ้าอาชิ เธอไม่ไปกินน้ำกับเพื่อนๆหรอ
เออผมยังไม่หิวครับคุณครู
30,000 เงินจำนวนนี้ช่วยแม่เธอได้สบายๆเลยนะอาชิ ไม่ต้องคิดมากหรอก
เอาล่ะเอาล่ะ เดี๋ยวกินเสร็จแล้วลงไปรอข้างล่างเลยนะ แล้วเราจะขึ้นรถไปแข่งกัน
ครับ
ค่ะคุณครู เอามาเร็วๆ เดี๋ยวรถมารับแล้ว
ครับคุณครู
ทำให้เต็มที่นะ ได้เวลาประกาศศักดาของโรงเรียนเราแล้ว ค่ะพี่วัน
จริงสิ ระหว่างที่รอรถเรามาจัดกันสักเพลงไหม
เอาสิ
ก่อนจะกินก็ต้องทำราม
โอ๊ย
โอ๊ย
โอ๊ยโอ๊ย
พี่ฟ้า
โอ้ย
นี่พวกเธอเป็นอะไรกันน่ะ
ไม่รู้ค่ะคุณครู หนูปวดท้อง โอ๊ย โอ๊ย
อะไรกันน่ะ ทุกคน พี่ฟ้า น้องดาว
วัน พาเพื่อนๆไปโรงพยาบาลก่อนเร็ว
ค่ะคุณครู
โอ๊ย เป็นไงบ้างพี่ฟ้า
ดีนะ ที่พวกเธอไม่เป็นอะไรมาก แล้วนี่มันเกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ย
จริงสิ ต้องมาจากน้ำอาชิ นายเป็นคนเอาน้ำมานี่
ผมก็ยกมาแบบปกตินะครับพี่กีตาร์
แล้วตอนที่ยกมา มีอะไรผิดสังเกตหรือเปล่าอาชิ
มีค่ะคุณครู
วัน
พี่วัน
พี่วัน
หนูเจอซองยาตกอยู่ที่วางกระติกน้ำค่ะคุณครู
พี่วัน
อย่าคิดนะ ว่าจะมีคนเชื่อเด็กยกน้ำอย่างเธอ นี่ค่ะคุณครู
อาชิ ทำไมเธอทำกับเราแบบนี้
ผม
อาชิ เราผิดหวังในตัวเธอจริงๆเลยนะ
ออกไป ออกไปจากทีมเราเดี๋ยวนี้ ออกไปสิ ออกไป
หืม
โอ๊ย เธอตบเราทำไมเนี่ย
ตบมันยังน้อยไปกับสิ่งที่เธอทำกับพวกเรา
ฉันทำอะไร
เธอวางยาในน้ำให้พวกเรากินทำไม
ฉันเปล่านะ
อย่ามาเถียงถ้าไม่ใช่เธอแล้วจะเป็นใคร
ทำไม เธอไม่ฟังความจริงจากฉันบ้างเลยล่ะน้องดาว
ความจริงอะไรเธอก็พูดมาสิ
ถ้าฉันบอกว่าฉันไม่ได้เป็นคนวางยา เธอจะเชื่อฉันไหม
ไม่เชื่อ
นั่นไงพูดไปก็ไม่มีประโยชน์
เดี๋ยวมาพูดกันให้รู้เรื่องก่อนมีอะไรก็เล่ามาแล้วฉันจะพิจารณาเองว่าจริงไม่จริง
30,000 เงินจำนวนนี้ช่วยแม่เธอได้สบายๆเลยนะอาชิ ไม่ต้องคิดมากหรอก
ไม่ผมจะไม่ยอมทรยศโรงเรียนเด็ดขาด
คิดดีๆนะอาชิโรงเรียนให้อะไรพวกเราบ้าง
แต่เงินก็ซื้อผมไม่ได้
อาชิพี่แค่ลองใจเธอเฉยๆ
โหพี่วันผมตกใจหมดเลย
โธ่ใครจะไปทำเพื่อนตัวเองลงปะรีบเอาน้ำไปให้เพื่อนกินเร็ว
ครับครับพี่วัน
หืมชุดสวยนักหรอ ฉันจะแต่งให้สวยกว่านี้
พี่วันทำอะไรอ่ะ
อ๋อพี่จะเล็มตะเข็บให้
จะเล็มตะเข็บหรือจะทำให้มันขาดคะพี่วัน
เด็กน้อย รู้มากเกินไปแล้วนะ
พี่วันทำอะไรอ่ะ
มีอะไรกันเหรอ
เปล่าค่ะ หนูจะมาเก็บตะเข็บเสื้อลีดเดอร์ค่ะ
อ๋อดีละวันยังเป็นคนที่มุ่งมั่นกับโรงเรียนเหมือนเดิมเลยนะ
ค่ะคุณครู
เอาล่ะครูไม่คิดว่าวันนี้จะมาถึงแต่เราต้องยอมรับความจริงกันนะ
ครูคะแล้วที่ครูขอเลื่อนการแข่งขันรอบคัดเลือกล่ะคะ
ทางคณะกรรมการเขาไม่ยอม เขาปรับเราแพ้
แพ้ งั้นแสดงว่าที่เราซ้อมมาก็ไม่มีความหมายเลยสิคะ ทำไมโชคชะตาถึงไม่เข้าข้างพวกเราล่ะคะคุณครู
มันไม่ใช่โชคชะตา มันเป็นเวรกรรมของเรา
อะไรกัน งานสำเร็จแล้วนะ จะมาโกงกันเหรอ ฉันจะแฉให้ทุกคนรู้ว่าโรงเรียนเธอจ้างฉันมาวางยาโรงเรียนนี้ ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
เพราะอย่างนี้เองใช่ไหม ที่วันหนึ่งกลับมา
อะไรไอชิ เธอเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็เข้ามาก่อนที่จะได้ยินอะไรบางอย่าง
อ๋อเหรอ ไม่มีใครเขาเชื่อเธอหรอกนะ เด็กยกน้ำ แต่พวกเราเชื่อ
วัน เธอเคยเป็นฮีโร่ของพวกเรา แล้วทำไมเธอถึงทำแบบนี้
เงินซื้อเธอได้ขนาดนั้นเลยเหรอวัน
เธอรู้ไหม เธอทำร้ายร่างกายเราไม่พอ เธอยังทำร้ายจิตใจพวกเราด้วย
ทำไมนะเหรอ ทุกคนก็มีภาระ เธอก็มี ฉันก็มี แล้วโรงเรียนเคยให้อะไรฉันบ้าง
เป็นไงล่ะแม่ตัวดี ฉันขอตบคืนได้ไหม
ว้าว
เธอก็ลองมาตบลูกสาวครูสิ
กล้าปะล่ะ
ผมล้อเล่นนะครับคุณครู ว่าแต่ปีนี้เราไม่มีกิจกรรมอะไรแล้วใช่ไหมครับ
ใครบอกครูเพิ่งไปลงทะเบียนสมัคร แข่งดรัมเมเยอร์มา
ฮะ แข่งดรัมเมเยอร์ฮะ แข่งดรัมเมเยอร์
โอ้ยหยุด ถ้าขนาดนี้ครูขอใช้สิทธิ์โหวตดีกว่า
เชิญ
ช่วยกันโหวตหน่อยนะคะ ว่าจะให้เราลงแข่งดรัมเมเยอร์หรือเปล่า
ก่อนโหวตอย่าลืมถล่มไลค์ให้เกิน 10,000 ไลค์ด้วยนะคะ โหวตกันมาเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย love love นะคะ
มีขวดเศษเหล็กเศษกระดาษมาขาย มีขวดเศษเหล็กเศษกระดาษมาขาย
หยาดเหงื่อนี้เพื่อลูก
เป็นไงบ้างแม่ สบายขึ้นไหม
สบาย หนูมานวดให้แม่นี่ หนูจะเอาอะไร
ไม่เอาอะไรหรอกแม่ หนูแค่จะขอเงินไปทำรายงานกับเพื่อนสัก200น่ะ
นั่นไง แม่ว่าแล้ว อ่ะ
แม่ใจดีกับหนูจังเลย
จำไว้นะออม แม่ยอมลำบากเพื่อส่งหนูเรียน
จ้าแม่ หุยแค่เห็นก็น้ำลายไหลแล้วอะกีตาร์
อืม ทำอย่างก็ไม่เคยกินพิซซ่าอย่างนั้นแหละ
หืม ก็ฉันไม่ได้รวยเหมือนนายนี่ นานๆฉันถึงจะมีตังค์กิน
แสดงว่าวันนี้มีตังค์อะดิ
อืมขอแม่มาได้200
วันหลังเธอก็ขอมาให้เยอะกว่านี้สิ จะได้ไปกินร้านอาหารอร่อยๆกว่านี้อีก
อืมพรุ่งนี้เดี๋ยวจะลองขอแม่มาใหม่ อ้าวแม่เพิ่งกินข้าวเหรอ
ออมกินข้าวกับแม่ที่ลูก
เออไม่หรอกจ้ะแม่พอดีหนูมีนัดทำรายงานกับเพื่อนด้วยอ่ะ
จะไปกี่โมงแล้วลูก กินข้าวกับแม่ก่อนสิ
หนูรีบไปอ่ะแม่มีเงินสัก500ไหมหนูจะไปซื้อกระดาษทำรายงานน่ะ
อีกแล้วเหรอลูก
หนูเรียนนะแม่
ก็ได้ก็ได้ อยู่ตรงทีวีอะลูกไปหยิบเอาไป
ขอบคุณค่ะแม่
มีขวดเศษเหล็กเศษกระดาษมาขาย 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 มีขวดเศษเหล็กเศษกระดาษมาขาย
ออมวันนี้เรากินอะไรกันดีอะ
แล้วแต่กีตาร์เลยเราไม่มีตังค์หรอกนายเลี้ยงนะ
เออเลี้ยงก็ได้แล้ววันหลังเลี้ยงเราคืนบ้างล่ะ
โอเค
เอ๊ะ ดูยายคนนั้นสิ ขยันจังเลยเนาะ
แม่
มือที่คอยไกว แปลมือที่จูงเราเดินคนที่คอยปลอบโยนตอนเราร้องไห้คนที่คอยบอกรักรักเรากว่าใคร คนที่ไหน โลกนี้มีเพียงคนเดียวคนที่ทำอาหารทุกจาน
กีตาร์
อะไรเหรอ
นายเห็นยายแล้วนายรู้สึกยังไง
ก็น่าสงสารนะอายุเยอะขนาดนี้ยังต้องมาเก็บของเก่าขายอีก
แล้วถ้าเขาเป็นแม่นาย นายจะรู้สึกอายไหม
ไม่นะออมฉันว่าคนที่เป็นลูกเขาโชคดีตั้งหากล่ะที่มีแม่แบบนี้
แม่ หนูขอโทษ
บ่นอะไรพึมพำมาออมไปหาอะไรกินกัน
ไม่อ่ะ ฉันจะไปกินข้าวกับแม่
ออมออมเดี๋ยวออม
หยาดเหงื่อและน้ำตาของแม่ต้องรินไหลไม่รู้กี่หมื่นกี่ล้านลิตรเพื่อให้ลูกได้เติบโตขึ้นมาเมื่อเราเติบโตมีการศึกษาอย่าคิดเนรคุณพ่อแม่จงรีบเร่งตอบแทนบุญคุณในยามที่ท่านยังอยู่กับเรานะครับ
แม่จ๋าหนูขอโทษ
มือที่คอยไกว แปลมือที่จูงเราเดิน
หนูไม่รู้จริงๆ
คนที่คอยปลอบโยนตอน
ว่าแม่ลำบากเพื่อหนูขนาดนี้
ออมเอ้ยแม่ไม่เหนื่อยหรอกลูก
เราร้องไห้ คนที่คอยบอกรั
แม่ หนูขอกินข้าวด้วยได้ไหม
กรักเรากว่าใคร คนที่ไหน โลกนี้มีเพียงคนเดียว